กินข้าวจ้ะ กับลาบปลา
ไปตึกปลาเมื่อวาน
เมื่อวานแม่แดงเพิ่นไปตึกปลาจ้ะ
โอ้ปลาได้หลายขนาด
ได้ปลาหลาย
ปลากันแล้วมีแต่ปลานิล
แล้วจ้ะ ข้าวกับลาบปลา
เป็นได้ไดน้อทางคุณน้อ ทางกรุงเทพกรุงไทยทางประเทศนอกประเทศนาเป็นได้ไดน้อสบายอยู่บ่ ปีใหม่เข้ามาและเด้อพี่น้อง FC ทุกคนก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงให้มีโชคมีลาภ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ อวยพรปีใหม่ให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง เงินไหลนองทองไหลมา ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน แม่แดงกะอยู่บ้านนอกบ้านนากะอยู่ไปไปนี้แหละกินไปไปนี้แหละข้าวก็ได้ กับปูกับปลา บ้านนอกเฮากินแบบง่ายๆ ถ้าไม่กินปลาก็ตำมะฮุ่ง <laughs> ตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้ซุปเผ็ดกระด้างปิ้งปลาแดะไปนั้นล่ะบ้านนอก กินแบบชาว ทุ่งนาไปกินพื้นบ้าน
เอาบ้านเฮาเนาะจ้ะ กินง่ายอยู่ง่าย
กินดีอยู่ดี ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแค่นั้นก็พอขออย่าได้ความทุกข์ความยากมาได้จิตได้ใจ
สุขกายสบายใจเนาะเนาะ
มีแต่ความสุขก็ดีแล้วคนเฮาไม่ละทุกข์ก็อยู่แบบสบายสบายอยู่แบบพอเพียง ไม่ต้องคิดไปเหลือมากมายก็ดีแล้ว ดีใจภูมิใจ สิ่งเลือที่เฮามีก็ภูมิใจในสิ่งนั้นละ ทะเยอทะยานหลายก็ไม่ดี
ไม่
ได้ข่าวได้ข่าวเลย
ไม่ไปซื้อหมูมากินเนาะ
นึ่งปลากระแซ่บแซ่บได้พี่น้องเอ้ยนึ่งปลานึ่งปลาขาวนำ ปลาขาวกระห่มซื้อนะปลาบ้านนอก นี่คือโหปลาสูตร
เราจะหัวบะ
เลยแต่โห อันนี้กระต้มปลาเนี่ย อันนี้ไก่ก้อยปลานี่นะ
ก้อยแบบลาบ
มีแต่ปลากับปลา ก้อยลาบมันเดียวกันละ
น่ากินข้าวชมวิวนะจ๊ะ ดอกไม้สวยๆ